เอาใบด้านล่างออก ก็เดี๋ยววันนี้จะเก็บผลผลิต
สวัสดีค่ะ ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการปลูกกะหล่ำปลีในกระถางหรือว่าในถุงดินค่ะ มีวิธีการปลูกให้กะหล่ำปลีเรานั้นลงหัวสำเร็จได้ด้วยวิธีการง่ายๆ แล้วก็เป็นวิธีการแบบอินทรีย์ค่ะ แต่ก่อนไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับการปลูกกะหล่ำปลีที่ประเทศไทยเราก็จะปลูกในช่วงนี้เลยนะคะ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว เราก็จะเริ่มปลูกในช่วงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับพันธุ์กะหล่ำปลีที่แนะนำให้ปลูกก็จะเป็นพันธุ์กะหล่ำปลีพันธุ์เบาค่ะ ซึ่งความทนทานต่อโรคจะสูง ทนร้อนได้ แล้วก็เข้าหัวได้ในอากาศร้อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทำการปลูกผักเราก็ต้องเตรียมกันก่อน ดินที่ใช้ในการปลูกในกระถางถุงดินเราสามารถซื้อเป็นดินสำเร็จได้ แล้วก็มาพับถุงสามารถปลูกได้เลยค่ะ
ถุงดินที่ก้อยเตรียมไว้นะคะ ก็จะเป็นถุงดินขนาด 44L นะคะ ลักษณะก็คล้ายๆกระถางก็ประมาณ 10 นิ้วนะคะ 10 นิ้วเนาะ ความจุก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก้อยก็ปลูกไว้หลายกระถางเลยนะคะ ก้อยก็ทำการพับกระถางโดยการเอาหูข้างในนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ตั้งอัดดินให้แน่นนะคะ ก็คือกระทุ้งกระทุ้งให้มันตั้งได้นะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรหรือว่าเหล็กนะคะ จิ้มบริเวณรอบๆเนี่ยค่ะ ให้เป็นรูระบายน้ำนะคะ
ดินที่มีขายอยู่ตามร้านเกษตรทั่วไปเราสามารถนำมาปลูกได้ จะเรียกว่าดินผสมพร้อมปลูกนะคะ จะมีอยู่หลากหลายราคา ราคาสูงหน่อยก็จะผสมปุ๋ยเยอะหน่อย อาจจะทำให้ซื้อมาแล้วก็ปลูกได้งามดีนะคะ แต่ราคาถูกก็สามารถปลูกได้ โดยเราจะเอามาผสมเพิ่มนั่นเองค่ะ ก็ผสมพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเข้าไปเพิ่มนะคะ จากเดิมก็ผสมขึ้นไปประมาณ 1 กรัมถึง 2 กรัมลงใต้ดินค่ะหรือว่าถ้าใครไม่อยากเสียเงินอยากประหยัดเงินก็สามารถเอาดินตามท้องไร่ท้องนาเรานะคะ มาทำการตากแดดตีดินให้ละเอียด แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปูนขาว หมักแดด หมักดิน หมักไว้นะคะ เหมือนเราเตรียมดินทุกอย่างเลยค่ะ ในระหว่างที่เราเตรียมดินอยู่เราก็สามารถเพาะเมล็ดพันธุ์ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่มีเวลาเพาะก็สามารถซื้อต้นกล้าต้นพันธุ์ได้ตามร้านเกษตรทั่วไปมาปลูกได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะลองเพาะเองมาก้อยก็ได้ทำคลิปการเพาะเมล็ด ซึ่งทำให้เพาะแล้วงอกได้เยอะมากๆนะคะ มาฝากค่ะ เดี๋ยวจะแปะไว้ในใต้คลิปนะคะ เป็นลิงก์การเพาะเมล็ดโดยตรงเลยค่ะ พอเรามีต้นกล้าแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงปลูกค่ะ วิธีการลงปลูกก็จะลงปลูกเหมือนแปลงทั่วไปเลยนะคะ ก็คือขุดดินลึกประมาณสัก 2-3 นิ้ว ใส่ต้นกล้าลงไปให้ตั้งตรงนะคะ จากนั้นก็เอาดินข้างๆกบ แล้วก็มือบีบลงนะคะ ให้โคนมันแน่น เพื่อให้ประสานดินเก่ากับดินใหม่ประสานกัน จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดวันละ1ครั้ง ถ้าแล้งมากก็วันละ2ครั้ง ดูดินเป็นหลักค่ะ พอต้นเริ่มโตแล้วเราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยนะคะ ประมาณ1เดือนเริ่มให้ปุ๋ยเพิ่มค่ะ เพราะว่าปุ๋ยใต้ดินมันหมดแล้ว วิธีการให้ปุ๋ยก็ให้ง่ายๆเลยนะคะ
การให้ปุ๋ยเราก็จะให้แบบ ค่อนข้างจะบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าหัวปีเขาต้องการปุ๋ยค่อนข้างจะเยอะค่ะ ก็ให้ทุกอาทิตย์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ว่างจริงๆก็ให้สัก2อาทิตย์1ครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องให้ค่ะ แล้วก็ต้องดูแลเรื่องของโรคแมลงด้านข้าง เห็นไหมคะ ต้องเก็บ อันนี้คือก้อยไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะ เนาะ เพราะว่ามีส่วนใหญ่ด้วย ก็เลยปล่อยปละละเลยไปบางส่วนนะ พรวนดิน พรวนให้รอบกระถางเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยก็จะใช้เป็นปุ๋ยแบบนี้ ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักทำเองก็ได้นะคะ โรยไปรอบๆโคน กะประมาณ กำมือคว่ำๆอะค่ะ เสร็จแล้วก็พรวนดินกลับ แบบนี้ วิธีการให้ปุ๋ยง่ายๆเนาะ เสร็จแล้วก็เพื่อนจะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยให้อีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เอาออกนะ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวก้อยทำอีกเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่เราดูแลให้ปุ๋ยแล้ว สิ่งที่เราขาดไม่ได้ลำดับต่อไปก็คือการดูแลเรื่องของโรคแมลงนั่นเองค่ะ โรคแมลงที่มีเยอะในกะหล่ำปลีนะคะ ก็จะเป็นพวกหนอนผีเสื้อ พวกหนอนชอนใบ รวมถึงโรคเชื้อราทำให้รากเน่าโคนเน่าได้เหมือนกัน ฉะนั้นวิธีการของเราก็คือเราก็จะต้องหมั่นดูพวกโรคแมลงนะคะ ฉีดพ่นพวกสารไล่แมลงเป็นระยะระยะค่ะ ส่วนสารไล่แมลงต่างๆ ก้อยก็ได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ เป็นหลายชนิดเลย ใช้อย่างน้อย3สูตรนะคะ สลับกันเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดค่ะ เพราะว่าแมลงเขาจะไม่ชอบกลิ่นนั่นเอง เป็นสารที่ทำมาจากธรรมชาติ กลิ่นก็จะอยู่ได้แค่ 2-3 วันเท่านั้นเองค่ะ ก็ต้องผสมหลายๆสูตรไล่ช่วยกันนะคะ
ก็จะต้องมาเปิดดูพวกแมลง ใต้ใบ บางครั้งมันซ่อนอยู่มันก็จะมองไม่เห็นนะเพื่อนต้องค่อยๆดูสีเขียวกลืนเลยค่ะ เนาะดูซ้ายดูขวา ฉีดไว้นะคะ ก็เตรียมมา ต้องใช้ 3-4 สูตรสลับกันนะคะ เพราะว่าแมลงมันจะจำกลิ่นได้ นี่ค่ะ ผสมน้ำยาล้างจานไปอีกนิดนึงนะคะ เป็นสารจับใบเนาะ ก็ฉีดอย่างเงี้ยค่ะ โอเค อันนี้เป็นกะหล่ำปีที่ก้อยปลูกในกระถางเนาะ เนี่ยกระถางเป็นถุงดำถุงดินนะคะ ก็ใช้ถุงดินปลูกเลยนะคะนี่อันนี้ บางพันธุ์มันจะห่อหัวเร็ว บางพันธุ์มันก็จะห่อหัวช้านะคะ แล้วแต่พันธุ์เนาะ พันธุ์หนักพันธุ์เบาเนาะ แต่ว่ามันจะใหญ่ได้ไม่เยอะมาก เพราะว่าก้อยปลูกในกระถางนะคะ ก็เป็นที่รู้ๆกันนะคะ ถ้าปลูกในดินมันจะใหญ่เต็มที่ของเขาเนาะ แต่ถ้าปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ ความใหญ่ความโตของมันก็จะลดลงตามขนาดของกระถางที่เราปลูกเนาะ จะว่าเป็นพันธุ์หนักพันธุ์เบามันก็จะไม่ได้เต็มที่ของเขาเนาะ เพราะว่าเราปลูกในกระถาง ก็ข้อจำกัดข้อนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะ ถ้าอยากได้ใหญ่ๆอวบๆนะคะ เพื่อนๆต้องปลูกในแปลงดินนะคะ แปลงดินกว้างๆนะคะ แล้วก็โดนแดดเต็มวันอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะโตสวย เนาะ แต่ว่าก้อยปลูกให้พี่โจเขาดูแลเล่นนะคะ ให้เขาฝึก ก็เลยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ก็ปล่อยเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มห่อทุกต้นเลยนะ นี่ก็เริ่มห่อแล้วเนี่ย อันนี้ก็เริ่มห่อเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ดูแลเรื่องการให้ปุ๋ยแล้ว ดูแลเรื่องโรคของแมลง แล้วก็สารและแมลงอยู่เป็นระยะระยะ เวลาที่ต้นกล้าโตพร้อมแล้วนะคะ เราก็สามารถเก็บผลผลิตได้เลยค่ะ
นี่คือกะหล่ำปีที่ก้อยปลูกในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเก็บผลผลิตแล้วนะคะ เพราะว่า เริ่มมีแมลงเนาะ นี่ค่ะ ถ้าต้องมาดูแมลงก็คงจะไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะเก็บตอนที่มันเริ่มจะมีปลีแล้วนะคะ ยังไม่ใหญ่มากแต่ว่าโอเคแล้ว ก็เอามีดตัด ไป ที่หัวนะคะ ให้มันขาดแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้หัวปลี ปลูกในกระถางปลูกหน้าบ้านค่ะ หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าโอเคนะคะเนี่ย แน่นมาก กดดูคุณแน่นมากเลยเนี่ย เห็นไหม
กะหล่ำปลีนะคะ เขาจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราเก็บยอดแรกออกไปแล้ว เราก็สามารถปล่อยต้นทิ้งไว้เพื่อกินแขนงได้ ลักษณะคล้ายๆกับคะน้านะคะ ก็คือจะมีแขนงเล็กๆออกมา ถ้าเราดูแลเราก็จะได้กินแขนงนั้นต่อค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็สามารถปลูกใหม่ได้ เพราะว่ากะหล่ำปีพันธุ์เบาที่มาม๊าก้อยแนะนำเนี่ย สามารถปลูกได้ในประเทศที่มีอุณหภูมิสูง แล้วก็ทนต่อโรคแมลงได้ดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เก่ง ได้เวลากินข้าวแล้วเหรอ ไปเก็บของแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเหรอ หมูใส่ถังขยะนะคะ เศษ
できないいっぱいすぎるから。
ทำได้ นี่ไงน้องแกก็กวาดเอามาไว้รวมกันเดี๋ยวก็ใส่ขยะเดี๋ยวมามาขยะมาโอเคเมื่อกี้กวาดไว้รวมๆกันเป็นกองๆเหมือนภูเขาอะลูกโอเคไหมเดี๋ยวมามาเอาถังขยะมาให้โอเค เก็บดินสอสีด้วยนะคะห้ามกวาดลงพื้นนะลูกเดี๋ยวมามากวาดเดี๋ยวมามาเอาขยะมาให้นะ
でもなんで終わってないけ
โอ้ยเดี๋ยวหนูต้องกินข้าวก่อนลูกต้องเคลียร์โต๊ะนะคะ
อันนี้บัส
เคลียร์โต๊ะให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาเอาถังขยะมาให้โอเค
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ